สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่ๆ EP ที่242กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะ แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า EP ที่242ค่ะ มีพระมาแบ่งปันพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่1เป็นเหรียญทรงผนวดรัชกาลที่9ค่ะ เหรียญทรงผนวดรัชกาลที่9นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่1ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะหมายเลข1 300 บาทค่ะหมายเลขที่2นะคะพี่เป็นลีลานะคะพี่จ๋าถักลวดค่ะ พระลีลานะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆค่ะพี่ ถักลวดมาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋า ลีลาเก่าสวยถักลวดไว้นะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะแบ่งปันพี่ๆ FC อยู่300 บาทหมายเลข2ค่ะหมายเลขที่3เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำค่ะ ปากน้ำพร้อมการเคลือบชะแลกนะคะพี่จ๋ามาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ พระของขวัญวัดปากน้ำ300 บาทลังยันหลังมาชัดสวยประมาณนี้นะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่3ค่ะพระของขวัญวัดปากน้ำค่ะหมายเลข4เป็นพระกิ่งหลวงพ่อจาดค่ะพี่ กิ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ1องค์300 บาทนะคะพี่2องค์500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลย300 บาทกิ่งหลวงพ่อจาดหมายเลข4ค่ะ หมายเลขที่5เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะมาในซองแบบนี้นะคะพี่จ๋ามีกระดาษเขียนมาค่ะพี่นี่ค่ะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พิมพ์หูขีด2497ค่ะพี่ นี่ค่ะพี่จ๋าเข้ามาในซองนี้นะคะพี่แม่บ้านตัดออกมาค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ หมายเลขที่5ค่ะ มาในซองมีกระดาษแผ่นหนึ่งมา1แผ่นค่ะพี่จ๋า 300 บาทค่ะพี่ปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขที่5นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะมาในซอง มีเป็นซองแบบนี้นะคะพี่จ๋าเขาจะมาพร้อมกันค่ะ300 บาทหมายเลขที่5นะคะพี่หมายเลขที่6เป็นปู่ทวดเนื้อว่านเช่นกันค่ะ นี่นะคะพี่จ๋ามาเป็นชุดแบบนี้ค่ะพี่อ่ะอันนี้เขียนว่าพิมพ์ใหญ่2497หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ นี่ค่ะพี่300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่6ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะหมายเลข6 300 บาทนะคะพี่นี่เลยค่ะมีเป็นซองเป็นองค์หลวงปู่ทวดมานะคะพี่จ๋า อ่ะแบ่งปันพี่ FC 300 บาทนะคะพี่หมายเลขที่7เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลข7ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะพี่หมายเลขที่7 300 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่าน ปู่ทวดหลังเตารีดค่ะพี่จ๋า300 บาทหมายเลข7ค่ะ หมายเลข8เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ หลวงพ่ออี2473นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะพี่ เก่าสวยหมายเลขที่8หูเชื่อมนะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่300 บาทค่ะพี่หมายเลข8ค่ะ หมายเลขที่9เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่เผือกค่ะพี่ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหมายเลข9 300 บาทค่ะ1 องค์300 บาทค่ะพี่2 องค์500 บาทค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่9เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่หมายเลข10เป็นสมเด็จพิมพ์พระประธานหลวงพ่อกวยค่ะ สมเด็จพิมพ์พระประธานหลวงพ่อกวยหมายเลข10นะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่10ค่ะ แบ่งปันพี่ FC 300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ11เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นวัดอุดมสมพรหมายเลข11ค่ะ พระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่แบ่งปัน300 บาทหมายเลข11ค่ะ 12เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะพี่จ๋าพ่อแช่มวัดนายางนะคะพี่เพชรบุรีค่ะเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อแช่มค่ะ พ่อแช่มวัดนายางหูเชื่อมนะคะพี่แบ่งปันอยู่300บาทหมายเลขที่12เก่าสวยค่ะ13เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ผงสุพรรณหมายเลข13นะคะพี่จ๋ามาพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่มีร่องรอยการลงรักปิดทองค่ะพี่จ๋าผงสุพรรณ300บาทมาในเลี่ยมเก่าสวยนะคะพี่14เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเจริญพรบน ตอกโค้ดนะคะพี่หลวงพ่อคูณค่ะ เมตตามหานิยมปี 2536 ค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ปี 36 แบ่งปัน300บาทค่ะ หมายเลขที่15เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเช่นกันค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อคูณปริสุทธโธหมายเลข15นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ปี 2526 นะคะพี่300บาทเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ หมายเลข16เป็นพระชัยนะคะพี่จ๋า พระชัยหลวงปู่รอดวัดบ้านไพรค่ะ พระชัยหลวงปู่รอดวัดบ้านไพรนะคะพี่300บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระชัยหลวงปู่รอดวัดบ้านไพรค่ะ หมายเลข16 300บาทค่ะ17เป็นเหรียญหนุมานนะคะพี่จ๋า หนุมานหลวงพ่อกุลค่ะพี่วัดพระนอนค่ะ เหรียญหนุมานหลวงพ่อกุลวัดพระนอน300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ300บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ18เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขเอ้ยรูปหล่อหลวงพ่อจากนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300บาทหมายเลข18ค่ะ 19เป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วค่ะพี่จ๋าองค์เล็กเก่าสวยนะคะพี่พ่อเดิมเนื้อตะกั่วหมายเลข19นะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ นี่ค่ะเนื้อเก่าๆค่ะพี่จ๋าหมายเลข19ค่ะปิดตาหลวงพ่อเดิม300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะหมายเลข20เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพ่อเดิมหูเชื่อม2482นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่จ๋าพ่อเดิม2482ค่ะเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300บาทหมายเลข20ค่ะ21เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ สมเด็จเก่าด้านหลังปั๊มตราครุฑนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่านะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยค่ะด้านหลังมีร่องรอยการปั๊มตราครุฑแบบนี้นะคะพี่จ๋าครุฑใหญ่1ตัวค่ะพี่300บาทค่ะพี่จ๋าหมายเลข21ค่ะ22นะคะพี่เป็นสมเด็จเก่าเกศทะลุซุ้มค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มด้านหลังนะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังมีคำว่ารวยติดมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าอ่ะแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะพี่สมเด็จเก่า300บาทหมายเลข22ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่23เป็นพิมพ์ปกโพค่ะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพหมายเลข23ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระสมเด็จเก่านะคะพี่หมายเลข23ค่ะ เป็นพิมพ์ปกโพค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่หมายเลข23 300บาทค่ะ24เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะพี่จ๋าปู่ไข่หูเชื่อมเก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันพี่ FC 300บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะเหรียญหลวงปู่ไข่300บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะหมายเลขที่25เป็นเหรียญจอบใหญ่ค่ะพี่จ๋าจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่หมายเลข25นะคะพี่1องค์300บาท2องค์500บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋า แบ่งปันยามเย็นพบเจอกันที่5โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ300บาทจอบใหญ่พ่อเงินหมายเลข25ค่ะ26เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะจะเป็นเนื้อดินค่ะพี่ รูปหล่อพ่อเงินเนื้อดิน300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ นี่นะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่300 บาทค่ะพี่หมายเลข26ค่ะ27เป็นรูปหล่อเช่นกันนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าค่ะพี่หน้าตามาสวยๆนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ รูปหล่อหมายเลขที่27ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆ FC 300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ28เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะพี่จ๋า หมายเลข28เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่พ่อเกษมหมายเลข28ค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าปี17 300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะหลวงพ่อเกษมค่ะ หมายเลขที่29เป็นเหรียญชินราชนะคะพี่จ๋า มาพร้อมกันเลี่ยมค่ะพี่ เลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋าชินราชหลังอกเรา300 บาทนะคะพี่ เหรียญเก่านะคะพี่จ๋าสภาพผ่านการใช้งานค่ะ ชินราชหลังอกเราพร้อมเลี่ยมหมายเลข29ค่ะ300 บาทนะคะพี่30นะคะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยค่ะพี่องค์ใหญ่พร้อมเลี่ยมนะคะ เป็นพระนารายณ์ทรงปืนนะคะพี่จ๋าเนื้อดินค่ะพี่อันนี้สอบถามจากเจ้าของมานะคะพี่จ๋า พระนารายณ์ทรงปืนค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ นี่นะคะพี่จ๋า ไม่ได้ชำรุดนะคะพี่จ๋าคือมีรอยแค่ตรงนี้นะคะพี่จ๋า2จุดค่ะ ด้านหน้าก็เหมือนเป็นรอยแต่ว่า คือไม่ได้หักแตกออกจากกันค่ะพี่มาแบบนี้ค่ะ300 บาทค่ะพี่จ๋าพระนารายณ์ทรงปืนเนื้อดินค่ะพี่พร้อมเลี่ยมการใช้งานพร้อมเลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋าหมายเลข30 300 บาทค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่242ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า